โอเค เดี๋ยวให้
เดี๋ยวพี่ไปตัดต่อ
ได้ เดี๋ยวพี่ไปติดต่อ เดี๋ยวให้คุณเบนซ์พาดูบ้านนะครับ อ่ะให้คุณเบนซ์แนะนำเลย
ก็อันนี้ก็เป็นห้องโถงนะฮะ living room นะครับเข้ามาแล้วก็จะ เจอลง step ก็จะเจอห้อง ครัว เป็น kitchen room
อืม
แล้วก็ข้างล่างเป็น1ห้องนอน1ห้องน้ำแต่ความเป็นจริงแล้วผมก็เอามาปรับ เป็นห้องทำงานนะฮะ
อืม
ก็จะหน้าตาประมาณนี้ ห้องทำงาน
ห้องทำงาน
นะ
โอเค นี่เป็นขุดบิตคอยน์ป่ะฮะ
นิดนึงนิดนึง
<laughs> อ๋อนี่
นิดนึงนิดนึง
สายเทรดด้วยฮะโอ้โห
นิดนึง
น่าจะออกแนวสายเทรด
นะ เนี่ยส่วนชั้นล่างก็จะประมาณนี้ครับ
<laughs> ครับ โอเค
เดี๋ยวไปดูชั้น2
อันนี้ built-in ทั้งหลังเลยฮะ
built-in ครับ พื้นนี่เป็นพื้น อิตาลี marble
ครับ
โอ้แค่พื้นก็
อืม
เกือบล้านแล้วฮะ
ครับ
เนาะ ครับนี่คือโซนของห้องนอน Master Bedroom ก็จะนิดนึงนะมีของส่วนตัวนิดหน่อย
โอเค
นะครับส่วนฝั่งนี้จะเป็น closet กับห้องน้ำ closet ก็จะ built-in ครับ
อืม
นะกับโซนห้องน้ำ ห้องน้ำต้องถ่ายได้เนาะ
ได้
นะแต่ไฮไลท์เนี่ยอยู่ชั้น3
โอเค ไป
เดี๋ยวพาไปดูว่า มุมบ้านผมเจ๋งยังไง
เยี่ยมเลย
ใช่ครับ
อันนี้ก็คือกี่ชั้นนะฮะ
3ชั้นครับ
3ชั้น
4ห้องนอน 4 ห้องน้ำ
4 ห้องนอน 4ห้องน้ำ
นะฮะ จริงๆตรงนี้เป็น2ห้องนอน2ห้องน้ำ
อืม
นะครับส่วนใหญ่ตอนนี้แต่ก่อนคิดว่า จะ เปิดโล่งมันจะได้ วิวดีหน่อยก็เลย ทุบทำกระจกใหม่ที่บอกว่าไฮไลท์คือตรงนี้เลย อย่างกับหนังฝรั่งนะ
อืม
นี่
เออ สวย
เปิดออกมา ก็จะเห็น ส่วนกลางของบ้าน
โอ้โหวิวส่วนกลาง เยี่ยมเลย
ใช่คือถ้าหันนอนฝั่งนี้แล้วผม ก็ค่อนข้างมั่นใจว่าวิวนี้
เยี่ยมเลยวิวตรงนี้
ก็ถ้าในไทป์ของที่ผมมีอยู่ผมเป็นไทป์เดียวที่ได้เห็น ส่วนกลาง
อืม
หลังอื่นต้องเป็นไทป์ที่แพงขึ้น
ครับ
นะครับไทป์ผมก็จะประหยัดลงหน่อย
อืมอืม
นะครับ อันนี้ก็จะเป็นไฮไลท์เนาะ ส่วน ข้างนอกก็จะทะลุติดกันครับ โอ้นี่รับกลิ่นรับลม
โอ้โหบรรยากาศ
ถ้าใครสายปาร์ตี้ก็ข้างบนแล้วก็
นะ
สุดยอดเลย
นี่สุดยอดเลยเนี่ย
อยู่ดีมาก
สายชิลนี่ โอ้โหเยี่ยมเลย
ใช่ สวนนะฮะ สวนก็สวนใหญ่นะดูจากข้างบนขึ้นไปก็น่าจะเห็นอยู่
ครับ
สวนไม่ขี้เหร่นะ
อืม โอเค
เริ่มเทิม
เยี่ยมเลย แล้วก็มองไป รอบๆสายปาร์ตี้นี่ต้องมาโซนนี้นะ <laughs> เดี๋ยวพี่ขอเซลฟี่